โอ้ย เบิ่ง
เตรียมตัวส่งลูกค้าครับพี่น้อง ตั๊กแตนโมจีน นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ขายใส่มีค่าเด้ มุ่งมาขายซื้อข้าวอ่ะ
นี่ครับพี่น้อง ส่ำสิหาเงินเดือนละ 2-3 พันนี่เพิ่นว่าสบายสบายเด้อพี่น้อง ปลูกตั๊กแตนขาย
อีกสอบหนึ่งนี่เพิ่มหัน
ปลูกตั๊กแตนขายเดือนละ 2-3 พัน สบายสบายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
ขายซื้อข้าวว่ะ
ข้าวเบิดแล้ว สิขายตั๊กแตนซื้อข้าวบัดนี้ คักบ่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจที่จะเอา
มา มา มานี่
ตั๊กแตน แต่ก็มีบ่หลายดอกครับพี่น้อง มีอยู่ 10 กว่ากล่อง แต่ว่าก็พูดถึงว่าออเดอร์นี่ก็เบิดแล้วล่ะ ไปเทศบาลคำใหญ่หม่องเดียวก็หมดแล้ว
15 กล่อง
ครับ
ให้หมูกล่องหนึ่งเด้อ มันเหลือ 14
มาเด้อครับพี่น้อง กินตั๊กแตนด้วยกันครับ